สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำไอ้ผัดไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอดีเพื่อนเขาอยากกินผัดไทยจ้ะ เดี๋ยวคุณยายจะมาทำ จะเจียวหอม นี่จ้าคุณยายไม่มีหอมแดง อ่าเลยคุณยายต้องใช้หอมแดงใหญ่ หอมแดงบ้านเราไม่มี เนี่ยค่ะคุณยายจะเจียวกระเทียมค่ะก็ไอหอมพูดผิด หอมแดง เจียวหอมแดงให้หอม คุณยายไม่ได้แช่ พริก พริกแดง พริกแห้งคุณยายก็เลยเนี่ยแช่น้ำร้อนจะได้มัน นิ่มไวๆแล้วคุณยายก็จะใส่เครื่องปั่นเลย ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะปั่นละ คุณยายจะปั่นเลยค่ะ เลย จะได้ออกสีแดงๆเนี่ย แล้วนี่ palm sugar ค่ะ น้ำตาลปี๊บ คุณยายก็ใส่เลย palm sugar โอ้ยเพื่อนฝรั่งเขาบอกว่า ทำไมไม่เขียนภาษาอังกฤษบ้างเขาอ่านไม่ออกว่าผสมอะไรมั่ง คุณยายบอกว่าภาษาอังกฤษฉันไม่เก่ง <laughs> แล้วก็ ไอ เขาก็บอกว่าให้เขียนซับไตเติล คุณยายก็บอก ก็เปิดหากว่าจะได้ กว่าจะมาสะกดได้ คุณยายก็เลยต้องพูดด้วย <laughs> palm sugar palm sugar นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ tamarind sauce ไอ มะขามเปียก คุณยายจะใส่สักสองช้อน ดูก่อน มะขามเปียกใส่สองช้อนดูก่อน tamarind sauce นะคะ เออจะเปรี้ยวไหม อืม ใส่อีกนิดนึง ครึ่งช้อน ให้ออกเปรี้ยวหวาน Tamarind sauce แล้วก็ นี่ค่ะ fish sauce เอาพูดด้วยดีกว่า คุณยายสะกดไม่ค่อยเป็น <laughs> เอาเปิดก็ยาก อุ้ย เครื่องดูดอากาศก็ เสียงดัง แล้วคุณยายก็ไม่ได้ว่าจะสอน ทำนะคะเนี่ย คือทำทำกินเอง ใส่ตามที่เราต้องการ ชิมได้รสชาติก็เอาละ <laughs> แล้ว บอกเพื่อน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 ฝรั่งก็บอกว่าเธอต้องบอกด้วยว่าสูตรทำยังไงบ้าง คุณยายก็บอกว่า ก็ไป search หาใน YouTube สิ คุณยายก็ search หาใน YouTube ใน YouTube มาทำกินเนี่ย เออ ผัดไทยสูตร YouTube นะคะ ทำตาม YouTube ค่ะ แต่ว่าปรุงเอาเองว่ามันจะ จะเอาเผ็ดเอาเปรี้ยวหวานขนาดไหนเราก็ปรุงเอา คือคุณยายไม่ได้ เน้นว่า ทำให้ถูกเป๊ะๆ ทำตามปาก รสชาติตัวเอง ชิมดูว่ามันจะออก เปรี้ยวหวานไหม ถ้าไม่พอคุณยายก็จะใส่น้ำตาลอีก หรือว่า ถ้าเค็มไม่พอก็จะใส่ น้ำปลานิดนึง เออ น่าจะใส่ซอสมาก เดี๋ยวคุณยายใส่ซอส ใส่ซอสปรุงรสนิดนึง หวังว่าไม่เค็มนะ แล้วเนี่ยหอมที่คุณยายเจียวไว้ ก็เอามาใส่เลยเนี่ยใส่เข้าไปเลย ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน เออช้อนครึ่ง ใส่เกลือด้วยนิดนึง เดี๋ยวชิมดูอีกที อืม ขาดน้ำปลานิดนึง โอ้ แต่ว่าเวลาเราทำ เราก็จะมีน้ำตาลมีถั่ว เอ่อถั่วลิสงคั่ว มีมะนาว เอาไว้บีบปรุงใหม่กับ เนี่ยถ้าไม่แต่ว่าคุณยายว่าพอดีแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเราใส่ เส้นลงไป ถ้ามันจืดยังไงเราค่อยปรุงทีหลังก็ได้อันนี้ อันนี้ก็เป็นว่า พอดี นี่คุณยายจะทอดไข่เจียวก่อนนะคะ นี่จ้าคุณยายจะใส่ ไข่เอาไว้ให้มันเย็น แล้วก็คุณยายจะมาตัด เป็นชิ้นเป็นชิ้นโรยหน้า เดี๋ยวให้เดือดสักพักแล้วคุณยายก็จะใส่เส้น กระทะหนึ่งคุณยายจะ ใส่สองซอง ตอนนี้ก็เดือดแล้ว คุณยายก็จะใส่ เส้นลงไป ถ้าไม่พอ น้ำไม่พอก็คอยหยอด ทีหลัง ใส่เส้นแห้งๆไปเลยค่ะไม่ต้องแช่น้ำเพราะว่า มันจะได้เหนียวนุ่ม บางครั้งคุณยายทำใส่ แช่น้ำแล้วมันก็ขาด ขาดลุ่ยไม่เหนียวนุ่ม เออหรือใส่สาม น่าจะใส่สามนะ สามซองดีไหม เผ็ดไปเปล่าไม่รู้ ทำให้เพื่อนฝรั่งกินบางทีอาจจะเผ็ดไปเดี๋ยวคุณยายใส่เป็นสาม ดีกว่า จะได้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็ได้ไม่เยอะนะ เอ๊ะ อันนี้สามถุง คุณยายใส่น้ำเพิ่ม ใส่ใบกุ้ยช่ายขึ้นเข้าไปแล้วก็ใส่ถั่วงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะ โรยหน้าด้วย ไข่เจียว นิ่มหรือยังก็ไม่รู้ ชิมดูก่อน อืม พอดีเลย รู้สึกว่าจะเผ็ดหน่อยนะเนี่ย เพื่อนเขาจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ย ทำไงดี เผ็ดหน่อย เดี๋ยวคุณยายจะเอาไปเทใส่หม้ออุ่น อุ่นไว้ ไข่เจียวไว้โรยหน้า ใส่กล่องไปดีกว่า ไปบ้านเพื่อนค่ะวันนี้ ไปกินข้าวเที่ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมาหา
สวัสดีค่ะ
มาหาเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
And then uh, we get a meal, and uh, you know, and probably the people used to give us a little bit of money as well, so it was quite good.
Yeah. We actually had somebody come and do that. Was it Thai or that guy did the whole spread? He came and cooked for us with uh, Vietnamese.
So you got the curry now?
It was Vietnamese.
Yeah.
He made lettuce wraps and spring rolls and
Yeah, yeah. Spring rolls. Mm.
yeah.
So Brian, uh, we met we met Brian under one of the more bizarre circumstances ever.
Okay, I'm gonna get.
Dean and I went for a walk one one beautiful Sunday morning, I think it was, or early.
Yeah.
กินผัดไทยจ้า
Curry, everybody else had their food up there in the restaurant.
Yep.
Curry's very nice.
อืม
Just nice, not too spicy, eh?
ได้
Um, did you guys get ice yesterday?
Not too spicy, but
อื
Well, that's
ม
what he said.
Good.
And we just go out like lunch out and we walk inside.
Yeah, well, I
มามา ค่ะมากินผัด ไทยอร่อย
we didn't wait.
Oh, really?
Did you put lime?
Yeah.
Well, well, am I going over there or over here?
Sorry, I have to do my YouTube.
that's a lime. It is delicious.
Good, thank you.
It's quite nice.
Mm.
I never think I've ever ate it before, eh?
Mm.
I never normally bother.
Mm. So Dina, you warm it up.
Look at the tea. Where's the tea? Yeah, I'm just warming it up. Uh,
So what you eating, right? Curry and rice or pad Thai? Oh.
Oh, I'm having some of the uh, the pad thai.
Yeah, do do not mix with curry.
Yeah. Other than that, yeah. Just gonna have a bit of it. Um,
Don't don't mix them up on the plate.
Don't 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 mix up
no, I won't.
With Thai food, you eat it
with curry and
Yeah.
separate.
Just having a quick bite.
Never mix it up.
So good. You sure Ethan doesn't want some?
Seems seems like we eat Thai food in Thailand now.
Mm.
Pad Thai in Thailand.
Oh, that's that's very very good.
I believe Ethan said he just finished breakfast.
I know. Well, he said he had breakfast this morning.
Yeah. Yeah.
Well, he wasn't planning on coming over with a bunch of people here like that's the thing. Like I don't know. <laughs> That's still gonna be <laughs> You can do whatever.
Of course. It's just a little plate of food. Come here, Ethan. Have a seat.
Ethan,
I'll give you
there won't be
All
a plate.
many.
right.
Uh, there won't be many times where you walk in and you've got someone from Thailand making you Thai
See how you like it.
Yeah.
food.
Thai food.
So take advantage of it. But I will say it's got a kick.
<laughs>
So if you like spicy food, you're
Oh yeah.
can you handle a little spice?
Yeah, do that spicy one.
Oh, then then
Oh, that's good.
Okay.
and she's making her YouTube videos. She does cooking classes on YouTube.
Not too spicy. The crocodile on the train and the monkey. Oh,
Yeah, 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 yeah.
But one a friend that like so many people I talk to now are like
all my stories are true.
Yeah, I
I never
gluten free
My hair is
tell lies.
we
like
we we don't doubt any of your stories.
can't this, can't that. Like,
And the monkey got me into a lot of trouble. The sergeant major's running round with a double-barreled shotgun.
uh, and
Where's that bloody monkey?
<laughs> Now
Who does
save some.
yeah, I have one friend
it belong to? He
Say,
um we were out with.
said, Corporal Walters.
hang on, let's get these guys back. Rhett's already heard it, but.
She's like so
on.
already dairy free and vegan, and then found out that she's uh, celiac as well,
You know, before I met Chantra, did I tell you I went to cooking school in Thailand?
and so then like gluten free.
When I first won the second division on the lottery, I went to Thailand
Um, so already like uh, no no dairy and like no animal products in general, and then now found out that she like can't have bread or grain or anything like that.
and I went up north. I did a, a, a fourteen day trip through the jungle, and we walked in three days, we walked sixty kilometers.
Like that's trash.
We walked this jungle tracks and we went
All right, good stuff here.
uh, from one village to another.
Yeah.
And every village we came to, we slept
I'm not taking photo of you, just me.
<laughs>
in a big bamboo hut
Are we gonna get on the YouTube channel?
up in the mountains in North, North Thailand.
If you want.
And then after that, I went on a,
Sweet, man.
uh, I went on a cooking school uh,
All right, we good.
There, see, YouTube channel.
for a day,
<laughs> YouTube fame.
and uh, I learned to cook about five or six
All right,
Oh man.
different
allowed to?
Yeah, it's fine. Yeah, it's fine.
Okay.
I, I mean, I, I'm good with it.
Oh, that's good.
I don't know if Ethan's chill with it or whatever.
various things. And uh, when I when I finished, they gave me a book, cooking book, and I came home, and me and Chandra used to go out and cook for people. We cooked.
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บา
สวัสดีค่ะ bye ผัดไท
ย บาย ผัดไทย
ย ผัดแดงกะหรี่